กรี๊ดดังๆ ดวงตาที่3 เรตติ้งขึ้นแล้วแบบนี้มีแววพุ่งอย่างต่อเนื่อง ใจชื้นขึ้นมาเป็นกองเลยล่ะค่ะสำหรับช่อง 3 และทีมผู้จัดนักแสดงดวงตาที่ 3 หลังทิศทางเรตติ้งขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ทางช่อง 7 จะส่งละครดัง โซ่เวรี รีรัน มาชนกันก็ตาม โดย EP ล่าสุดของค่ำคืนวันอังคารที่ 28 กันยายน 2564 ทำเรตติ้งไปได้ที่ 2.4 ขยับขึ้นจากตอนก่อนที่ทำไปได้ 2.1 และในขณะที่โซ่เวรีของช่อง 7 นั้นแม้ว่าตอนแรกกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์ยอดเป็นแสนและเรตติ้งจะเปรี้ยงปัง แต่ EP ล่าสุดก็ยังทำได้ดีเสมอตัวไม่มีพุ่งกระฉูดขึ้นแบบสุดแรงตามคาดหมาย ได้ไปที่ 4.0 เท่ากับตอนแรกเป๊ะ และด้านพรหมไม่ลิขิตรีรันที่ออกอากาศซ้ำมาแล้วหลายรอบ แต่เรตติ้งก็ยังโอเค โดยตอนล่าสุดไปได้ที่ 0.7 ไว้มารอติดตามเรตติ้งกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ